มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กู้เงิน สองแสน ล้านเยียวยาโควิด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ เป็นประธานการประชุมรัฐมนตรีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้อง พี เอ็ม โอ ซี ชั้น สอง ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล โดยวาระการประชุมที่น่าสนใจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ กระทรวงศึกษาธิการจะเสนอสี่มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครองนักเรียนในคณะรัฐมนตรีพิจารณาค่ะ มาตรการที่หนึ่งก็คือการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ทั้งสายสามัญศึกษาและก็สายอาชีพ ในสถานที่ศึกษาของรัฐและก็เอกชน รวมกันประมาณ สิบจุดแปด ล้านคนในอัตรา สองพัน บาทต่อคนนะคะ รวมเป็นเงินประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท โดยได้ฐานข้อมูลเรียนฟรี สิบห้า ปีค่ะ มาตรการที่สองนะคะ เป็นการขอความช่วยเหลือจากโรงเรียนเอกชน ให้ลดหรือว่าตรึงค่าใช้จ่าย เรียกเก็บจากผู้ปกครอง ในโรงเรียนเอกชนกลุ่มที่ไม่ได้รับการอุดหนุนจากรัฐ แล้วก็กลุ่มโรงเรียนนานาชาติ ให้เท่ากับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชนเกินสมควรค่ะ พร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์ประสานงานแล้วก็แก้ไขปัญหาค่าใช้จ่าย ของผู้ปกครองในโรงเรียนเอกชนทั้งสองกลุ่ม เพื่อพิจารณาสั่งการเป็นรายการนะคะ กรณีไป อย่างไรก็ตามหลังจากสธ.ได้ออกประกาศแนวปฏิบัติการเก็บเงินบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน และก็ค่าธรรมเนียมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น มาตรการที่สามเป็นการลดช่องว่างระหว่างเรียนรู้นะคะ และลดผลกระทบด้านความรู้ที่ขาดหายไป โดยให้สถานศึกษาสามารถจ่ายเงินที่ได้รับจัดสรรตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีใน ห้า รายการได้แก่ ค่าเล่าเรียน ค่าหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบการเรียน แล้วก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ เพื่อจัดการเรียนรู้ในการสถานการณ์การแพร่ระบาดในปี สองห้าหกสี่ ได้ค่ะ และเพื่อจัดสรรใช้จ่ายเพิ่มเติมให้กับสถานศึกษาส่วนหนึ่ง เพื่อใช้จัดการเรียนการรู้แก้ปัญหาความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของสถานศึกษา เรียนรู้หลากหลายที่เหมาะสมกับวัยนะคะ ลดการเรียนรู้จากสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะกลุ่มผู้เรียนอนุบาลถึงปสาม ขณะเดียวกันนะคะ สธ.จะจัดเข้าอุปกรณ์ พร้อมสัญญาณจำนวน สองแสน ชุดสำหรับให้นักเรียนและก็นักศึกษากลุ่มปสี่ถึงมหก แล้วก็อาชีวศึกษาใช้ยืมเรียนนะคะ แล้วก็รองรับการเรียนระบบออนไลน์ค่ะ มาตรการที่สี่เป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานนะคะ โดยจะมีการฝึกอบรมด้านอาชีพสำหรับผู้ปกครองและก็ประชาชน ซึ่งเป็นการอบรมฟรีนะคะ รัฐเองสนับสนุนใช้จ่ายค่าเดินทางค่าอาหาร ในอัตรา สองพัน บาทต่อคน พร้อมประสานเชื่อมโยงกับแหล่งทุน เพื่อจัดหาทุนเพื่อเริ่มประกอบอาชีพค่ะ พร้อมทางคาดการณ์ว่ากระทรวงการคลังนะคะ จะเสนอแผนกู้เงิน สองแสน ล้านบาท หลังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบาย แล้วก็กำกับบริหารหนี้สาธารณะนะคะ โดยจะมีการขยายกรอบก่อหนี้ใหม่เพิ่มเติม หนึ่งแสน ถึง สองแสน ล้านบาทนะคะ เป็นการทำแผนกู้เงินเพิ่มมารองรับมาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิด ที่มีการล็อกดาวน์ สิบสาม จังหวัดในช่วงนี้นะคะ ซึ่งจะต้องดำเนินการกู้ภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ เนื่องจากขณะนี้เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ใช้วงเงินไปหมดแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ